สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาเจ้า PG1 นะฮะ ไปติดนาฬิกา เพราะว่ารถรุ่นนี้มันไม่มีนาฬิกาดูฮะ แล้วก็มันก็จะบอก ไฟชาร์จด้วยนะฮะว่ามีตอนนี้ไฟชาร์จปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็บอกอุณหภูมิ ก็ที่ที่เราจะไปก็คือ CVG Motor Bike นะครับ ที่เดิมที่เราติดสปอตไลท์มานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนศรีนะ ถนนเทพรักษ์นะครับกำลังจะเลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าไปทาง สวนหลวงร.9นะครับผม โอ้โหแบกเต็มเหนียวเลยครับผมสกูปปี้ใช้ดีเหลือเกิน ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาถนน ศรีนครินทร์แล้วนะครับผม ไปครับ ครับผมตอนนี้เราก็ยังตรงเข้ามาอยู่ที่ข้ามสะพานข้ามแยกลาซานนะฮะ ก็มุ่งหน้าตรงต่อไปนะครับ นี่เราก็ขึ้นสะพานข้ามแยก ไม่ใช่แยก <laughs> ขึ้นสะพานข้ามถนนบางนาตราดนะครับผม นี่ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดศรีเอี่ยมนะครับผม ถนนใช้ได้เลย มาถึงตรงนี้เราไม่ต้อง ลงสะพานไม่ต้องลงอุโมงค์นะฮะผม เราก็มุ่งหน้าเข้าไปที่แยก อุดมสุขเลยครับผมแล้วเลี้ยวขวาเข้า ถนนเฉลิมพระเกียรติร9นะครับผม ผมตอนนี้เราก็ เลี้ยวเข้ามาที่ถนนเฉลิมพระเกียรติร9แล้วนะครับผม เราก็มุ่งหน้าไปตามถนนเลยนะ โอเคครับไปกันต่อครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสวนหลวงร9แล้วนะฮะ ครับผมมุ่งหน้าต่อไปครับ ครับผมเมื่อเราตรงจากสวนหลวงร9นะฮะเราก็จะมาเจอ3แยกนะฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปออกพัฒนาการนะ ไปอ่อนนุชก็ได้แต่ทีนี้เราเลี้ยวขวา เนี่ยเราก็จะไปทะลุตรงอ่อนนุชเหมือนกันครับ ครับผมตอนนี้เราก็จะเลี้ยวขวาแล้วนะฮะ เลี้ยวขวาแล้วก็ไปตามทางเลยครับ จนกว่าเราจะถึงสี่แยกไฟแดงถนนอ่อนนุชนะครับผม โอเคครับไปกันต่อครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึง สี่แยกนะที่ตัดถนนอ่อนนุชแล้วนะฮะถ้าเลี้ยวขวาก็ไปประเวศเลี้ยวซ้ายกลับไปพัฒนาการนะครับอันนี้เราตรงเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้ผมปล่อยไหลยาวเลยนะครับผม นี่นะครับจุดสังเกตก็จะมีคอนโดนะพอเราเห็น ทางรถไฟ แอร์พอร์ตลิงก์นะฮะ ข้างหน้าเนี่ยเราก็เตรียมตัวเลี้ยวได้เลยนะฮะ ซอย76นะฮะ เลี้ยวเลยซอย76นะครับ เป็นดีคอนโดฮะเลี้ยวขวาเลยครับ ผมตรงมาตามทางนะฮะ ทีนี้เราก็จะเจอแยกตรงนี้เราก็จะเลี้ยวขวานะครับผม ทีนี้เราก็จะวิ่งตามถนนไปอีกสักนิดนึงนะฮะ มันก็จะเป็นยูเทิร์นใต้ ถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ ด้านหน้านะฮะแล้วก็ยูเทิร์น นะครับพอเรายูเทิร์นกลับมาเสร็จปุ๊บนะฮะก็ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นทางสะพานที่ลงมานะฮะแต่พอลงพานไปนิดเนี่ย จะมีซอยอยู่ขวามือฮะเป็นหมู่บ้านกลางเมืองนะฮะ เราก็เลี้ยวเลยถ้าขึ้นสะพานนี้เลยนะฮะ ครับผมเราก็เลี้ยวเข้ามานะครับผม อันนี้ก็เป็นกำลังสร้างหมู่บ้านกลางเมืองใหม่นะฮะวันหน้าน่าจะงงละ แต่ถ้าวันหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นอันที่2ฮะ นะครับเป็น AP นะฮะ โอเคทีนี้เราก็เข้ามา เราก็แลกบัตรนะฮะ ไป ร้าน ทำสปอตไลท์ฮะซอย4ไม่มีทะเบียนครับ เดี๋ยวเราก็จะรับ บัตรจากพี่รปภ.นะครับ คือ CVG เนี่ยผมไว้ใจให้เขาทำให้อะไรให้หลายๆอย่างนะฮะทั้งสปอตไลท์ไม่รู้กี่คันหรือกี่คันก็ทำที่แกหมดเลย ขอบคุณครับ ทีนี้เราก็ขับตรงเข้าไปนะฮะ ตรงเข้าไป สังเกตซ้ายมือนะครับซอย4ซอย2วันนี้พี่เขานัดผมไว้ บ่ายโมง นี่ตอนนี้ไม่รู้กี่โมง <laughs> น่าจะมาถึงก่อนเวลา เลยต้องมาติดนาฬิกาฮะ จะได้รู้เป็นคนรู้เวลามั้ง มีลูกค้าไหมเอ่ยมีลูกค้า1คันนะครับทำ สวัสดีครับพี่คิว
โอ้นึกว่ามดเอ็กซ์ซูเปอร์แมนที่ไหนมา
ไม่ใช่มดเอ็กซ์ซูเปอร์แมนเจ้าเดิมครับอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ต้องแต่งรถ <laughs> โอเคครับผม
ทีหลังมันมาคิวอยู่แล้วล่ะแล้วพี่แล้วแต่พี่หมูแหละ
งั้น เดี๋ยว เราหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนพี่คิวทำเราค่อยถ่ายใหม่นะครับผม ครับผมสวัสดีครับ ที่เมื่อวานเราไปใส่ไอตัว นาฬิกามานะฮะ แล้วก็จะมี วัดโวลต์ แล้วก็วัดอุณหภูมินะฮะ อันนี้คือเป็นอุณหภูมินะ30 องศา อันนี้เป็นนาฬิกายังไม่ได้ตั้งนะครับ แล้วอันนี้ก็คือเป็น วัดโวลต์นะฮะ ก็ตอนนี้ ราคาไม่แพงครับ100 กว่าบาทซื้อที่ Shopee Lazada มีขายหมดนะครับ ครับผมสำหรับ PG1 นะฮะตัวนี้ ครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ